สวัสดีวันที่28ไปวะ 28 หรือ28น่าจะถูกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งเอาผ้าไปซักนะ เพราะว่า วันนั้นเอาผ้าไปซักตอนดึกนะครับ เครื่องแม่งก็เสือกเสียอีกนะครับ แล้วก็ได้ตากผ้าแบบผ้าเปียกๆแบบนั้นอ่ะ ที่แรกว่าจะซักต่อไงแต่มันก็ชั่วโมงหนึ่งเราก็ไม่มีเวลานอนนะเราก็เลยแบบ เอามาตากเลย เพราะว่าเคยทำแล้ว มันแห้งนะครับแล้วมันไม่อับนะครับ แต่ไอ้นี่ สงสัยมันจะแบบ บีบน้ำออกไม่หมดนะครับมันก็เลยแบบ อับแล้วไม่ไหวปะเนี่ย คือต้องใส่ไปทำงานไงแล้วมัน อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เหลือหลายๆแบบใส่อะไรเนี่ยโอ้โห เอามาไว้ในตู้นี่เปิดออกนี่ว่าแบบ เหมือนกลิ่นนมที่มันบูดอ่ะก็เลยอะไรวะ ก็เลยเอาไปซักนะครับ เรื่องซักผ้าก็ผ่านไป ทีนี้เราก็มาเรื่องไอ้นี่ เพิ่มมา2เตียงนะครับ คือ เขาก็ไม่ได้แจ้งเราด้วยนะ ว่าจะมีคนมาอีก2คนนะอะไรเงี้ยถ้าแบบมีมาคนเดียวนี่ก็แบบ ก็พอว่านะแต่อันนี้แม่ง2คน แล้วดูตู้ คือตู้จริงๆมันจะเป็นลายนอนไปอย่างนี้ครับแล้วก็อย่างนี้สองอันนะครับ แล้วก็ผมก็เลยไปถามพี่คนนึงที่เขาบอกว่าที่เขาอยู่ หอด้วยกันนี่แหละเป็น คุยกัน บ่อยอยู่นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเองก็ เอาตู้ฝั่งเนี้ยเห็นไหมตัดเป็นของตัวเองที่นี่ก็ตรงนี้ก็ไปเป็นส่วนตัวนะครับ จริงๆถ้ามา3คนอ่ะ มันต้องได้แชร์ตู้แน่ๆนะเพราะเนี่ยเห็นไหม คือ มันเป็นตู้ฝั่งของผมเขาบอกว่าเองก็เอาไปเลย1ตู้ไอ้ตู้นั้นนะให้เขาไปแชร์กันเอาอะไรพวกนี้ เพราะว่าเองมาก่อนก็เลยเอาตู้เนี้ย ไว้ใช้เองคนเดียวอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบรอดูแหละว่าเพื่อนร่วมห้องมันจะเป็นยังไงมันจะดีหรือเปล่าอันนี้เนี่ยแบบหนักใจชิบหายเลย คือตอนนี้ผมก็เก็บของแบบ <coughs> ไว้ข้างบนนะ แต่ว่าถ้ามาเขาบอกว่าจะมาวันนี้1วันเพราะว่า เขาเป็นเพื่อนกับพี่ที่หอที่ผมไปถามนี่แหละว่า เขาจะมาอยู่ที่นี่นะครับเขาก็น่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าไอ้คนหนึ่งตรงกลางนี่ คืออะไรวะ อ่ะเอาเป็นว่าก็ติดตามชมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องติดตามชมแหละก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะโอเคไหมนะครับ มันก็เป็นดาบสองคมนะดาบสองคมแบบ จะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย สวัสดีวันที่ 29 ครับผม วันนี้เราก็ อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับแล้วก็มา เอาผ้านะครับ เพราะว่าวันนั้นที่เราซักที่แล้วเครื่องมันพังนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะซักไป ใหม่เมื่อวานนะครับเราก็จะ เก็บ ไว้ในห้องแหละเพราะว่า มันน่าจะแห้งแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมนะครับเพราะว่า เสียงรอบข้างแบบ วูบวับวูบวับมากเลย หลังจากที่เมื่อวานนะครับเขาบอกว่าจะมี คนมาก็ยังไม่เห็นมาครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 8 เดือนธันวาคมครับผม ก็ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับ คือเราหยุด2 วันนะครับก็คือวันที่ 7แล้วก็วันที่8นั่นแหละนะครับ ที่แรกนะครับเราก็แบบ จะเลิก ทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าพอดีมีแฟนพันธุ์แท้นะครับมา ทักมานะครับว่า ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นลงคลิปเลยอะไรเงี้ย คือที่ไม่ได้ลงคลิปมันก็แบบ มันเป็นแบบเดิมๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายไปทำไมเหมือนกันว่า ก็ เช้ามาใช่ไหมตื่น9 โมงก็ กินข้าวอาบน้ำ พอตกเที่ยงก็ไปนั่งที่ป้อมยามบ่ายก็ออกไปทำงาน ทำงานก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ คลิปก็ไม่ได้ถ่ายด้วยแล้วก็เลิกมาเที่ยงคืนก็ มาถึงหอก็ประมาณเที่ยงคืน30นะครับเที่ยงคืนครึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาบน้ำ ชำระร่างกายก็ตี 1ก็นอนมันก็วนอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันทุกวันครับแล้วก็วันหยุด ก็นอกจากวันหยุดก็จะได้ไปซื้อของอะไรพวกนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็ไปซื้อของที่ไอ้ซุปเปอร์ชิปมาครับผม ก็ถือว่าโอเคเราได้มาเยอะเลยเสียแค่500 กว่าบาทถ้าเป็นที่อื่นก็คง เกือบพันนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนแล้วครับเมื่อวานไปกินข้าวยำปลาร้าที่ร้านไอ้นั่น100 บาทอร่อยนะ จี๊ดจ๊าดถึงใจดีว่ะแต่ว่า ตกเย็นมา ปวดท้องนะครับก็กินยำพวกอะไรพวกนี้มันก็ปวดท้องปกติแล้วแต่ว่า อร่อยนี่ว่าจะไปกินอีกตกบ่ายนี้แต่ว่าวันนี้ว่าจะไปกินลาบนะครับเพราะว่าเมื่อวานกิน ยำปลาแล้วก็น้ำตกราดข้าวแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็น ตกบ่ายตกเย็นมาก็จะไปซื้อของที่ซูเปอร์ชิปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มีพี่ที่อยู่ในห้องนะครับ เขาไปด้วยนะครับ รีวิวเพื่อนร่วมห้องนะก็แบบโอเคไม่ได้คิดหนักเหมือนก่อนที่เขาจะมานะแบบ ถ้าเทียบกันนี่ก็แบบคนละคนเลยนะครับ ก็สบายใจนะแบบ ไม่ได้ อะไรมากก็ถือว่าไปด้วยกันได้นะแบบทางเวเดียวกันอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบ เขาก็ มีกับข้าวทำกับข้าวกินอะไรเนี่ยครับเหมือนกันนะครับ คือเรา เป็นห่วงมากเลยกลัวเขาแบบ อะไรเงี้ยกลัวแบบเป็นคนดีอะไรเงี้ยไปแจ้งอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรหรอกโอเคแล้ว วันนี้ก็ว่าจะรีวิวห้องแล้วกันแบบเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามันคลิปเรามันไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะออกไปซื้อของที่ไอ ซูเปอร์ชีพอีกไหมนะครับ เพราะเมื่อวานเราไปซื้อข้าวมาแล้วครับข้าวตั้งแบบ ผมจะให้ดูบิลนะครับมันถูกมากเลยผมไม่รู้ว่ามันจะถ่ายลงให้ดูได้หรือเปล่า แต่ว่ามันถูกชิบหายเลย เนี่ยดูรายการเนี่ย รายการแบบ เอาดูข้าวก่อนเลยนะ <coughs> ข้าว2 โลนะครับ นี่นะวันที่7เมื่อวานครับเวลา18เกือบ1 ทุ่มครับไป นี่ข้าว2 กิโลแค่79 บาท ไอ้นี่1ถุงเป็นปลากรอบเป็นขนมนะครับ2อย่างนี้เป็นมาม่าของพี่เขานะซื้อด้วยกัน แล้วก็ไส้กรอกมาม่าอีก ไวๆหนึ่งก้อนอันนี้เป็นสบู่ผมซื้อนะ14 บาทนะครับที่ ถ้าไปซื้อที่71นี่ก้อนละ20นะ แล้วก็เลยักษ์18ใช่ไหม18.50 ถ้าเป็นไอ้นี่มันซองใหญ่นะไอ้ซองละ20หรือ40 บาทของ71ถ้าเป็นของ71นี่จะอาจจะ20 บาทหรือ40 บาทก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นอะไรวะ โคโลนเหรอโคโลนแบ็ค ไม่น่าใช่วะน่าจะเป็นไอ้พวกน้ำหอมอะไรมันที่ผมซื้อนะ43 บาทเองขวด เดี๋ยวขวดเนี้ยเดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะ แล้วก็ครีมนวดผมมัน10ดูดิ16 บาทเองอะ แล้วก็เนี่ย ไข่ไก่6เท่าไหร่10 ฟอง54 บาท ก็ตกฟองละ อะไรวะ10 ฟอง54ก็ 5.4 บาท แล้วน้ำแข็งอะไรพวกนี้ นี่ครับ ซุปเปอร์ชิปนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าที่มหาสารคามมันมีไหมนะครับ แต่ว่ามันถูกมากเลยของแบบ แค่ทุกอย่างที่ไปซื้อซีใหญ่แล้วก็ 71 เนี่ย ต่างกันลิบนะ ไปซื้อที่นี่ดีกว่า มันถูกก็คนมันก็เยอะด้วยนะ แบบไปแต่ละครั้งนี่แบบคนต่อคิวซื้อของอะไรไหม ผมไม่รู้ว่ามันขายถูกได้ไงนะ แบบอาจจะต้องไปหาข้อมูลกันเอาเองแหละ ถ้าอยากรู้ ผมก็อยากรู้แล้วแต่ผมไม่หา <coughs> อ่ะ วันนี้ก็จะรีวิวห้องแล้วกัน มันคลิปมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ไม่อยากถ่ายทุกวันทุกวันมันก็แบบมีแต่เรื่องเดิมๆอยู่ ว่าจะไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะครับ หยุดมาตั้งแต่เดือนจะ2 เดือนละ นี่เป็นฝั่งประตูนะ อันนี้เป็นไม้กวาดที่ส่วนรวมแล้วกันใช้ด้วยกันอะไรเงี้ย ผมก็ติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่วางรองเท้า แล้วก็ถังน้ำแข็ง ก็ใช้ด้วยกันนะครับ ผมก็แบ่งเขาใช้ด้วยแหละ เป็นพี่เขานะ คือติดมันติดไม่สนิทนะ ผมก็เลยแบบเอาไอ้เชือกนี้มากันไว้ แล้วก็ดึงให้ฝามันลงนะครับ ไม่งั้นฝามันจะเปิดขึ้นครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วมันน้ำแข็งจะละลายไวนะครับ นี่ก็เป็นที่จอดรองเท้า อันนี้เป็น เมื่อก่อนมันมีพรมเช็ดเท้าแต่มันหายไป ก็เอานี้มาแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของพี่เขา แต่ไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็พอเข้าห้องมานะครับ ก็จะมี3เตียง แต่อีกคนนึงยังไม่มานะ แต่มีแค่2เตียงก็คือผมแล้วก็พี่เขา พอเข้ามาก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นโซนของผมนะครับ แต่ส่วน2อันนี้ก็จะเป็นของพี่เขา อันนี้ก็เป็นตู้ของพี่เขาแหละ บริเวณหลังตู้นะครับ ก็จะมีกล่องที่ผมสั่งของมานะครับ แบบเยอะแยะ แล้วก็ของที่บ้านส่งมาอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็เป็นหม้อหุงข้าว อันนี้ก็เป็นช้อนส้อมของที่เขาเอามาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของผม อันนี้ก็เป็นกล่องน้ำหอมที่เราสั่งมานะครับ นี่ก็ตากเสื้อผ้า แล้วพอใต้เท้านะ ไม่ใช่ใต้ลุงนะ ถ้าใต้ลุงนี่จะเป็นแบบกังฟูแพนด้าอะไรเงี้ย ใต้เท้าเราก็จะเป็นพวกปลั๊กพวกอะไรนะครับ เอาไว้ชาร์จ เมื่อก่อนเราชาร์จตรงข้างๆนะครับ แล้วเราเปิดพัดลมเข้าไปด้านนี้ ทีนี้มันเขาเพิ่มเตียงมาไง เราก็ต้องเอามาปักข้างล่าง แล้วก็พัดลมเราต้องเปิดเฉียงไปให้เขาด้วยนะครับ จริงๆผมจะเปิดเอาคนเดียวก็ได้แหละ แต่แบบ สำหรับผมผมจะเปิดใส่แค่ขานะครับคือขาผมมันก็มาตรงนี้เลยผมจะเปิดพัดลมใส่ขาแล้วก็ เกินไปให้เขาด้วยนะเพราะว่ามัน จะได้แบ่งให้เขาด้วยนะแล้วก็ อันนี้เป็นที่นอนนะครับแล้วก็ไม่ได้จัดก็พับไว้ประมาณนี้ แล้วไอ้ม่านนี่นะครับม่านที่จริงมันไม่มีนะครับ แต่ว่าผมน่ะสั่งมาเพราะว่า ถ้ามันมา3คนน่ะมันแบบมันจะเกินมันจะ ยังไงวะมันจะไม่เป็นส่วนตัวนะครับผมก็เลยเอาม่านแบบว่าขึงไว้ ขึงติดมาตรงนี้แล้วก็ติดตรงนู่น มาดูท่ากลางมาสุดๆนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ พอกางไปแล้วมันก็จะแบบ เห็นแค่2เตียงนะ ส่วนตัวนี่ก็จะเป็น เหมือนเป็นห้องของเรานะ เห็นไหม มันก็จะแยกส่วนกันแยก ส่วนตรงนี้ข้างบนก็จะประมาณไม่เห็น อันนี้ถ้าเราปิดมันก็จะ ไม่เห็นละเห็นไหม จะเป็นโซนของเราก็ <coughs> เวลาปิดก็ รูดไปเลยรูดไปอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บไว้ตรงนั้น นะครับสำหรับที่นอนก็ไม่มีอะไรนะก็ไฟ ตอนกลางคืน ไม่ค่อยได้เปิดหรอกแล้วก็มีพัดลมที่บอก ส่วนทางนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มแล้วก็ซอสไอ้นี่ แม็กกี้นะครับซึ่งเราแบบ ทำกินไอ้ตอน เช้าๆนะครับแล้วก็ หม้อหุงข้าวเราแอบไว้นะครับแต่มีคนเปิดเข้ามาเช็คหรือมาตรวจอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เห็นแบบโดดอะไรเงี้ยมันจะ กล่องเลี้ยงยังบังอยู่ ถ้าไม่เช็คทุกรายละเอียดก็ไม่เห็นหรอก อันนี้ก็จะเป็นถังขยะ อันนี้ก็เป็น ตะกร้าที่เอาไว้ใส่ผ้าที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็จะมีทิชชู่ ที่เอาไว้เช็ดพื้นเช็ดมือเช็ดอะไรทั่วไปแหละ แล้วก็เมื่อก่อนมันไม่มีนะแล้วก็ไม้กวาดของเรานะเพื่อ อย่างนี้แหละ เราก็จะมารีวิวในตู้นะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าพวกทำงานนะกางเกงสแล็กอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเชือกก่อน นี่เป็นเกงสแล็กแล้วก็กางเกงใส่แบบไปเดินไปข้างนอกอะไรประมาณนี้เสื้อดำ เสื้อกันหนาวนะ มาที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะก็จริงๆมาแล้วก็เป็นเสื้อพวกใส่ไปทำงานแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ล็อกเกอร์ที่นู่นอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นบ็อกเซอร์อะไรพวกนี้ก็เป็นถุงเท้ากางเกงชั้นในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารไม่รู้จะเห็น อันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารนะครับแล้วก็ เป็นบิลพวกที่เรา ใช้จ่ายนะครับ เราก็จะมาทำบัญชีอะไรพวกเนี้ยแบบ จะเปิดให้ดูแล้วกันว่าบัญชีที่ผมทำประมาณ อยู่เล่มไหนน่าจะเล่มนี้นะ นี่ครับ อุ้ย บัญชีที่ทำก็จะประมาณนี้ครับแบบพวกบิลนะว่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย บิลใช้จ่ายว่า เดือนนี้ใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีรายละเอียดว่าใช้อันนั้นอันนี้ เนี่ยวันนี้วันที่1 ถึง 3ใช้อันนี้อันนี้ จำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็ติดใบเสร็จไปนะครับ มันจะทำให้เรารู้แบบรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยนะดูดิ พักหลังมานี่ยังไม่ได้ทำเลยนะรู้สึกขี้เกียจ <laughs> ตรงๆไปเลยนะ ก็จะเป็นเอกสารพวกบิลใช้จ่ายแล้วก็ปากกาพวกเครื่องใช้นะครับ เนี่ยพวกเครื่องใช้เทปไว้พัน อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็แม็กไว้แม็กบินนะแล้วก็กระเป๋าโน้ตบุ๊กใช้ ไม่ได้แล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ไม่ต้องใช้นะใช้ได้ใช้เลย แล้วก็นี่จะเป็นพวก ขากล้องแล้วก็ ของรองเท้านะครับ สำหรับตู้นี้ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสเปรย์ดับกลิ่นของเรานะดับกลิ่นห้องแบบเวลาทำข้าวนะ อันนี้คือติ๊บนะครับ <coughs> ไหนวะอันนี้คือติ๊บที่เราได้มานั่นแหละ ติ๊บรวมบ้างติ๊บอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคฝั่งนี้ก็จบแล้วมีแค่เสื้อผ้าเอกสารกระเป๋าอะไรประมาณนี้ มาดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับกระเป๋าเครื่องอาบน้ำ กระเป๋าเครื่องอาบน้ำนะ ก็จะมียาสีฟันครีมล้างหน้าสบู่อะไรก็ว่าไป แล้วแต่เครื่องใช้ นี่ก็เป็นไม้แขวนเสื้อที่ออกมาจากเสื้อผ้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางนะครับแบบ ก็จะมีสบู่ที่ซื้อมาเตรียมไว้แมส ครีมล้างหน้านะเอ้ยไม่ใช่ครีมล้างครีมกันแดดของหน้านะครับ เนี่ยผมใช้ยี่ห้อนี้นะติดใจมากเลยใช้ดีมากดูซื้อมาเป็นกล่อง20นะแต่ไปซื้อที่ซูเปอร์ชิปนี่จะ18 บาทนะลดไปทั้ง2 บาทแล้วก็เป็นพวก ยาสระผมครีมนวดอะไรแบบนี้แล้วก็ร่มแบบเวลาฝนตก แล้วก็มีมีดโกนไว้โกนหนวด ทาปากด้วยนิดนึงรีวิวทุกอย่างนะกันแดดนะครับ กันแดดนี่มันลดราคานะมันอาจจะไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าก็ใช้แบบเพราะมันถูก <laughs> อันนี้ก็เป็นพวกทาส่วนภายในนะไม่ได้โดนแดดอะไรมากนะถ้าโดนแดดจะทาพวกนี้แต่ถ้า พวกขาพวก ที่อยู่ภายในร่มผ้าจะทาอันนี้นะครับ และอันนี้ด้วยนะครับ2อย่างกับแป้งแล้วก็มียา วัคซีนอะไรพวกนี้ แล้วก็มีน้ำหอมที่เราสั่งมาใหม่ นะครับอันนี้เป็นไว้ที่ใช้ประจำตั้งแต่อยู่สารคามนะครับ แต่มาที่นี่รู้สึกติด เปลี่ยนเพิ่งไปซื้อซูเปอร์ชิพมาฉีดเมื่อวานนะแบบโอ้โหหอมมากเลยตัวเนี้ย แบบ มันหวานหวานดียังไงไม่รู้อ่ะเนี่ย ก็น่าจะได้ใช้เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แหละแต่ว่าเพิ่ง เนี่ยตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้นี่ก็ซื้อมา2กล่องแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม เนี่ยมันหอมมากเลยฉีดเมื่อกี้แล้วก็มีพวกโคโลนนี่มันใช้ไม่ค่อยดีหรอกที่ผมใช้มันจะใช้อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีดำๆนะครับของ ไม่แน่ใจว่านีเวียหรือเปล่า ตัวนั้นใช้ดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้มันลดราคาไง2อันแค่100 กว่าบาทก็เลยเอานี้มานะ ก็จบแล้วสำหรับเครื่องสำอางก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ใช้ไม่เป็นหรอกกำลังสั่งพัฒนาแล้วก็มากับข้าวนะครับกับข้าวที่เรา กับข้าวก็จะมีไข่นะครับผม แล้วก็มีแคบหมูที่ทางบ้านของเราสั่งส่งมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากรอบก็ที่บ้านส่งมาให้เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็ปลาอะไรวะ ปลาเมื่อวานอะที่เราไปซื้อมาที่ซูเปอร์ชิพอะก็ อร่อยอยู่นะครับผมแล้วก็มี เวลาฉุกเฉินก็มาม่านะครับ แล้วก็มีข้าว ที่เราซื้อมาเมื่อวานนะ2 โล70 กว่าบาทนะแล้วก็มีเชือกที่เราจะ ใช้ฉุกเฉินแล้วก็มีสกรู ไอ้นี่เอาไว้แบบห้อยแบบเชือกห้อยผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้หรอกใช้ซื้อมาตั้งเยอะใช้นิดเดียว แล้วก็มีทิชชู่แล้วก็มีที่ห้อยอันนี้นะ แล้วก็มี อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าที่อะไรที่กลิ้งขนอะที่กลิ้งขนออกจากเสื้อผ้านะเห็นไหม แบบมันจะเป็นแบบกลิ้งออกจากเสื้อผ้านะ แล้วก็มีดแล้วก็ถุงใส่พวกขยะนะครับที่จริงเรามีถุงดำนะแต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน <laughs> ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้น พวกชำระความทำความสะอาดนะแบบพวกรองเท้าพวก ซักผ้า ล้างจานอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรละ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวห้องนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวห้องก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับฝั่งของทางโน้นครับก็สุดยอดมากมีดีจีตั้งบนหลังไอ้นี่ด้วยนะ บนหลังตู้ ไม่อยากถ่ายแต่มัน มันเป็นส่วนตัวของเขานะเราถ่ายแค่ฝั่งเราพอแต่ว่า รีวิวฝั่งเขาก็แบบ ยอด มีดีกรีตั้งหลังตู้เลยจะมีเป็นเหล้าแบบ Gentleman Jack Martini แล้วก็ Jack Daniel นะครับ มาที่นี่ได้ความรู้เยอะ ความรู้เรื่องเหล้าอ่ะ จะถ่ายให้แป๊บนึงนะ เห็นไหม <coughs> ขนาดเห็นนั้น นั่นแหละครับ ก็ดีอะแต่พี่เขาไม่ได้กินหรอกพี่เขาแค่ตั้งโชว์เฉยๆนะแบบ แล้วไปกินแกจะไปกินข้างนอกไงเราก็แบบค่อยเหลือก็ค่อยจะเอามาตั้งโชว์ บนหลังตู้อะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่กับพี่แกก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ตื่นมา8 โมงใช่ไหม แกตื่น8 โมงแกเข้างาน8 โมงแกต้องตื่นเช้า แต่ผมมาเข้างานบ่าย 2ผมตื่นประมาณ9 โมงมันเวลาไม่ตรงกันอยู่แล้วนอกจากวันหยุด เพื่อนร่วมห้องที่ร่วมห้องเนี่ยแกจะหยุด พุธพฤหัสนะครับผมของผมจะหยุดพฤหัสศุกร์นะครับมันตรงกันแค่วันเดียวนะพฤหัสตรงวันพฤหัสวันเดียว นั่นแหละ ตอนนี้แกก็ไปทำงานจะกลับมา อีกสักหน่อยก็จะกลับมาแล้วมั้ง6 โมง ตอนนี้ก็6 โมงแกกลับมาตอนนี้ก็4 โมงครึ่งแล้วก็ตัดคลิปเสร็จอะไรก็แกน่าจะกลับมาพอดีแหละ สำหรับวันนี้ก็วันที่8นะครับก็ ไม่มีอะไรมากขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ นี่ก็เป็นผ้าม่านเราจะใช้เวลา จะนอนอะไรเงี้ยก็ดึงมาครึ่งเดียวอะไรเงี้ยมัน ส่วนตัวบางนิดนึงไม่ต้องปิดมากถ้าปิดมากก็แบบเหมือนเราไปปิดไม่อยากคุยกับเขาหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้ามี3 คนค่อยจะปิดหมดนะเพราะว่า ส่วนตัวโอเคอะไร สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมบ๊ายบาย